เพื่อสุขภาพที่ดีของคนที่คุณรัก มอบของขวัญสุดพิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยไบโอไลท์ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณต่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไบโอไลท์ตลอดมา ไทยลาวโฮมช้อปปิ้งขอเสนอโปรโมชั่นพิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ เมื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไบโอไลท์จำนวน 3 กระปุก ในราคา 290 ดอลลาร์ รับเพิ่มฟรีทันทีอีก 1 กระปุก รวมเป็นจำนวนทั้งหมด 4 กระปุก ในราคาเพียง 290 ดอลลาร์เท่านั้น สั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ 1800-709-3079 จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น ปีใหม่นี้อย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะบอกรักคนพิเศษของคุณด้วยไบโอไลท์